สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบสี่ เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ให้ชื่อว่าเหิมเกริมไม่ยำเกรงหมายถึงใคร เนื้อหาใจความเนี่ยผักกาดหอมเริ่มต้นอย่างนี้ครับ บอกว่า คงจะเป็นกรรมของประเทศไทยเรา ที่รัฐบาลเนี่ยเริ่มจะเหิมเกริมแล้วนะครับ ส่วนฝ่ายค้านก็ยังงัวเงียงัวเงียอยู่เลยนะครับครึ่งหลับครึ่งตื่นไม่ค่อยจะสนใจสิ่งรอบข้างสักเท่าไหร่ จำได้ไหมครับตอนที่ลุงตู่ยังอยู่เนี่ยด่ากันยับเลยนะครับมีรัฐบาลเอาไว้ทำไมมีรัฐบาลก็เหมือนไม่มีทำงานก็ไม่เป็นเอาแต่จะกดขี่ประชาชนเก่งแต่สร้างหนี้แล้วก็สารพัดสารเพด่ากันอยู่ทั้งวันทั้งคืนไม่จบไม่สิ้น ขนาดเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยยังขุดมาประจานถึงโคตรกันเลยนะครับบอกว่าปล่อยให้ประชาชนเนี่ยตายผ่อนส่ง โม้ถึงขนาดที่บอกว่าเพื่อไทยมาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ต้องหมดไป พรรคก้าวไกลสมัยนั้นนี่ก็ใช่ย่อยนะครับคุยฟุ้งไปหมดเลยบอกว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลเห็นผลทันทีครับ แล้ววันนี้เป็นไงครับชาวบ้านเนี่ยดม พี เอ็ม สองจุดห้า กันเพลินไปเลยนะครับรัฐบาลเนี่ยไม่ค่อยอยากจะพูดถึงสักเท่าไหร่ที่พูดออกมาก็เอาหล่อซะมากกว่าจะนำไปสู่การแก้ปัญหาจริงๆส่วนก้าวไกลเนี่ยก็ดูเงียบๆเราก็ว่ายังมึนอยู่กับมลภาวะทางเพศอยู่อะไรทำนองนั้นแหละครับ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันมาอีกแล้วนะครับคนที่รู้ปัญหาต่างก็รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามันไม่ได้แก้ง่ายๆ ไม่ได้แปลว่ามีอำนาจอยู่ในมือแล้วจะแก้ปัญหาได้เลยนะครับไม่ใช่นะครับยุคลุงตู่ก็บอกแล้วว่าลำพังรัฐบาลฝ่ายเดียวเนี่ย ไม่มีทางที่จะแก้ไขได้ครับ ใครที่เอาแต่โทษรัฐบาลก็ต้องกลับไปพิจารณาตัวเองด้วยนะครับ เพราะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยส่วนใหญ่มันเกิดจากกิจกรรมหรือไม่ก็พฤติกรรมของคนเนี่ยแหละครับ ทีนี้พอมาถึงยุครัฐบาลเศรษฐา ก็ยังยืนยันนะครับว่าทุกคนต้องช่วยกันแก้ปัญหาลำพังรัฐบาลก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันยกเว้นรัฐบาลที่สามารถบังคับประชาชนห้ามเผาห้ามใช้รถส่วนตัวห้ามก่อมลพิษในทุกรูปแบบถ้าอย่างนั้นได้แต่คำถามคือกล้าปะล่ะ กล้าไหมล่ะครับ อย่าลืมนะครับว่าหน้าที่ของรัฐบาลเนี่ยคือนำและทำให้ประชาชนเห็นนะครับถ้าเอาแต่พูดเป็นนกแก้วนกขุนทองเนี่ยมันก็ไร้ประโยชน์ สรุปปีนี้หาวิธีการสูดเอา พี เอ็ม สองจุดห้า กันน้อยๆกันแล้วกันนะครับเพราะว่าประเทศไทยยังแก้ไม่ได้ครับปัญหานี้ มองในภาพรวมขณะนี้เนี่ยนอกจากรัฐบาลมีความรู้สึกช้ามากกับปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งมาตามฤดูกาลและก็รู้ล่วงหน้ากันอยู่แล้วเนี่ยนะครับรัฐบาลยังทำในสิ่งที่ไม่ควรจะทำและก็ไม่ทำในสิ่งที่ควรจะทำ เรื่องแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตหัวละ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยมันมีความจริงเชิงประจักษ์มากมายนะครับว่ารัฐบาลไม่ควรทำไม่ควรจะเอาเงินแผ่นดิน ห้าแสน ล้านบาทเอาไปผลาญเพื่อคะแนนเสียงโดยไม่ได้มีผลดีต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศเลย ความจริงที่ตามตาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความจำเป็นเร่งด่วนที่มันไม่ด่วน การบริโภคของภาคเอกชนก็ไม่ควรจะไปกระตุ้นเขาเพราะมันกระเตื้องมาตั้งนานแล้วนะครับก็ดูยอดจองรถงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม ดูสิครับดูสิครับ จองกันไงอีท่าไหนไม่รู้นะครับเละเทะไปหมดเลย ห้าหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบแปด คันเพิ่มขึ้นมาจากปีกลายเนี่ยร้อยละ สี่สิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด เลยนะครับ นี่แหละครับที่บอกว่าเศรษฐกิจกำลังวิกฤตและประเทศกำลังจะชิบหาย มันใช่เหรอครับ เอาละแน่นอนแล้วครับเศรษฐกิจระดับฐานรากเนี่ยอาจจะมีปัญหาประชาชนที่ยังยากจนยังมีอยู่จริงไหมจริงครับ แล้วก็กำลังรอความช่วยเหลือจากรัฐบาลอยู่ด้วยแต่รัฐบาลก็ยืนกรานการแจกเงินหัวละหมื่นไม่ใช่การสงเคราะห์ผู้ยากไร้แต่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ถามเลยนะครับเอาอวัยวะส่วนไหนคิดล่ะครับ มันกลับหัวกลับหางกันไปหมดเลยนะครับและที่เหิมเกริมหนักเนี่ยก็คือเรื่องของระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการดำเนินการสำหรับการคุมขังในสถานที่คุมขังพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่แหละครับ ชูชาติศรีแสง ซึ่งเคยเป็นผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกา ชูชาติโพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่าอย่างนี้ครับ ขณะนี้เนี่ยกรมราชทัณฑ์ได้ออกระเบียบกำหนดให้กรมราชทัณฑ์มีอำนาจส่งตัวจำเลยที่ศาลมีคำพิพากษาลงโทษจำคุก ไปคุมขังในสถานที่อื่นๆนอกเรือนจำได้อย่างเช่นที่บ้านเป็นต้น คำพิพากษาของศาลที่ให้ลงโทษจำคุกจำเลยแทนที่จำเลยจะถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ แต่กรมราชทัณฑ์สามารถส่งตัวไปคุมขังที่บ้านก็ได้ดังนั้นคำพิพากษาของศาลที่ให้ลงโทษจำคุกจำเลยเนี่ยจึงไม่มีความหมายอะไรอีกต่อไปนะครับ รวมทั้งบุคคลที่ช่วยกันทำงานนับสิบนับร้อยคนเพื่อให้ผู้กระทำความผิดถูกลงโทษก็ต้องเหนื่อยเปล่าโดยที่ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นเลย เฉพาะในชั้นศาลเนี่ยในศาลชั้นต้นมีองค์คณะผู้พิพากษาสองท่าน ศาลอุทธรณ์มีองค์คณะสามท่านมีผู้ช่วยผู้พิพากษาช่วยตรวจความถูกต้องอีกหนึ่งท่าน ประธานศาลอุทธรณ์หรือว่ารองประธานศาลอุทธรณ์ที่ได้รับมอบหมายจากประธานศาลอุทธรณ์อีกหนึ่งท่าน ส่วนศาลฎีกาเนี่ยมีองค์คณะสามท่านมีผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลในศาลฎีกาทั้งผู้ช่วยเล็กและผู้ช่วยใหญ่รวมสองท่านด้วยกันและท่านประธานศาลฎีกาหรือรองประธานศาลฎีกาที่ได้รับมอบหมายอีกหนึ่งท่าน จึงมีผู้พิพากษาที่มีส่วนในการพิจารณาพิพากษาคดีแต่ละคดีเนี่ยรวมแล้วสิบสามท่านนะครับ และถ้าเกิดคิดถึงจำนวนของผู้ที่มีส่วนในการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดทางอาญา ตั้งแต่มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นหรือพบเห็นการกระทำความผิดนับตั้งแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนพนักงานสอบสวนบุคคลที่มาให้การเป็นพยานทั้งในชั้นสอบสวนแล้วก็ในชั้นศาลพนักงานอัยการที่จะต้องทำหน้าที่ตรวจสอบสำนวนการสอบสวนและทำหน้าที่ว่าความยืนซักถามพยานโจทก์ในศาลรวมกันทั้งหมดเนี่ยแต่ละคดีแต่ละคดีมีไม่ต่ำกว่า สามสิบถึงสี่สิบ คนด้วยกันนะครับ บางคดีเนี่ยมีเป็นร้อยนะครับ เมื่อศาลพิพากษาลงโทษจำคุกแล้วและออกหมายขังส่งตัวจำเลยไปให้เรือนจำคุมขังจำเลยไว้ตามคำพิพากษาของศาล ก่อนหน้านี้เนี่ยกรมราชทัณฑ์ใช้วิธีการลดโทษให้จำเลยทุกปี โดยถ้าเป็นจำเลยที่ศาลลงโทษจำคุกในระยะยาวไม่มีจำเลยคนไหนเลยที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำครบตามกำหนดเวลาที่ศาลมีคำพิพากษาไม่มีเลย ขณะนี้กรมราชทัณฑ์เนี่ยออกระเบียบกำหนดให้กรมราชทัณฑ์มีอำนาจส่งตัวจำเลยที่ศาลมีคำพิพากษาลงโทษจำคุกให้ไปคุมขังในสถานที่อื่นๆนอกเรือนจำอย่างเช่นที่บ้านได้ คำพิพากษาของศาลที่ให้ลงโทษจำคุกจำเลยแทนที่จำเลยจะถูกคุมขังในเรือนจำแต่กรมราชทัณฑ์กลับส่งตัวไปคุมขังที่บ้านดังนั้นคำพิพากษาของศาลที่ให้ลงโทษจำคุกจำเลยเนี่ยจึงไม่ได้มีความหมายอะไรอีกต่อไปนะครับ รวมทั้งบุคคลที่ช่วยกันทำงานนับสิบนับร้อยคนเพื่อให้ผู้กระทำผิดเนี่ยถูกลงโทษก็ต้องเหนื่อยเปล่าโดยที่ไม่มีผลใดๆเลย นี่เป็นคำพูดคำจาของคนที่เคยทำหน้าที่เป็นผู้พิพากษาในศาลฎีกามาก่อนนะครับ ประกาศหอมบอกว่ากรมราชทัณฑ์เนี่ย กำลังจะทำตัวเป็นองค์กรพิเศษ ที่สามารถบิดเบือนเจตนารมณ์ในคำพิพากษาของศาลอย่างนั้นแหละครับ หรือว่ารัฐบาลเขาสั่งให้ทำเคยเห็นคนติดคุกแทนนักการเมืองตระกูลชินวัตรหรือเปล่าครับ ว่างๆเนี่ยลองเดินไปถามบุญทรงเตริยาภิรมย์ดูกันแล้วกันว่าเพราะอะไรถึงได้นอนคุก รัฐบาลเศรษฐาบริหารประเทศไปถึงสามเดือนแต่มีแนวโน้มว่าจะก่อความชิบหายราวกับอยู่มานานสามปียังไงอย่างนั้นเลย ฝ่ายค้านก็พึ่งพาอะไรไม่ได้ครับเพราะดูทรงแล้วเนี่ยรอเสียบอยู่เหมือนกันนะครับ เอ๊ หรือว่าประชาชนเนี่ยจะต้องลงถนนกันอีกสักครั้งหนึ่ง อย่างนั้นหรือเปล่าครับ